ทำนายฝัน ฝันว่าตัวเองตาย ในช่วงนี้การตัดสินใจของคุณจะเป็นที่ยอมรับกับครอบครัวอย่างเป็นเอกฉันท์ แต่ท่านต้องใช้สติให้ดี การงานดำเนินไปอย่างดี คุณได้รับมอบหมายงานที่ใหญ่ขึ้น แต่จะต้องใช้ความสามารถมากขึ้น แต่หากคุณอดทน วางแผนให้ดีก็จะไม่มีปัญหา ส่วนคนที่กำลังมีปัญหาขัดข้อง งานของคุณเจรจาต่อรองไม่ค่อยจะเข้าใจ มันก็จะผ่านไปในเร็วๆนี้ การเงิน แม้ในช่วงนี้คุณจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะจุกจิก มีเรื่องให้ใช้จ่ายตลอดเวลา จนคุณบริหารจัดการเงินไม่ไม่เป็นระบบ และใช้จ่ายไม่ถึงสิ้นเดือน แต่คุณไม่ต้องกังวลไป เพราะคุณกำลังจะมีโชคในการเสี่ยง เพราะตอนนี้คุณกำลังจะหมดเคราะห์ ไม่ว่าจะมีปัญหาการเงินขาดมือ หรือคุณมีใครยืมไปที่มันไม่ได้คืน คุณก็จะได้คืนในเร็วๆนี้ มาดูด้านความรัก คนโสดจะมีเรื่องที่ต้องทำให้เปลี่ยนแปลงสถานะครั้งใหม่ หลังจากที่คุณอยู่กันมานานในช่วงนี้ ทำให้คุณเรียกได้ว่าเนื้อหอมมีเสน่ห์อย่างมาก เพราะจะมีคนเข้ามาจีบคุณในทางทิศตะวันตก แต่เลือกให้ดีเพราะว่าเขากำลังจะมาเป็นแฟนคุณในเร็ววัน คนมีคู่ในช่วงนี้ระวังคำพูดให้มาก เพราะว่าคุณมักจะพูดจาไม่ค่อยคิด จึงทำร้ายจิตใจแฟนของคุณได้ คุณอาจจะคิดว่าพูดอะไรก็ได้เขาไม่ทิ้งคุณ แต่คุณคิดผิดแล้ว เพราะอาจจะทำให้เขาเหินห่างจากคำพูดของตัวเอง ถึงขั้นเลิกลากันไปก็ได้ ดังนั้นคุณควรมีสติในคำพูดของคุณ คิดก่อนพูด เลขเด็ด เลขนำโชค ห้า สอง แปด เก้า ห้า ห้า หนึ่ง การทำนายความฝันเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ใครที่ฟังมาจนจบคลิป ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา